ชีวิตล่าสุด ศิริพร อำไพพงษ์ ผันตัวเป็นเกษตรกรใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ปลูกผักแจกจ่ายคนจน ชีวิตหลังวางไมค์ ศิริพร อำไพพงษ์ คว้าจอบลุยสวนไม่ยึดติดชื่อเสียง นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง เปิดบ้านในหมู่บ้าน ดอนกอย ตำบลดอนกอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ของเสียงร้องเพลงดัง โบรักสีดำ ปริญญาใจ เล่าว่า เธออยู่แบบนี้ไม่รู้สึกว่าเราดี เด่นดัง ทำประโยชน์ตอบแทนสังคมที่ให้เธอมากมาย จากคนบ้านนอกคอกนาก้าวขึ้นมาเป็นดาวประดับวงการเพลง โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ไม่หวังให้ใครมายกย่องว่าเป็นคนดี ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงและความสำเร็จในอดีต ใช้ชีวิตติดดินเรียบง่าย ไม่กังวลกับอนาคตที่ยังไม่มาถึง จนทำให้ปัจจุบันยุ่งเหยิง ยอมรับและเข้าใจว่า โลกวันนี้เป็นโลกของเด็กรุ่นใหม่ ไม่คิดจะไปแข่งเต้นโชว์ใคร ตอนนี้เป็นอย่างไงมันก็สุขสบาย สบายใจ ศิริพรหรือพี่นางของแฟนๆ บอกก่อนเผยยิ้มเบาๆ จดจำคำพ่อแม่เอาไว้อยู่ คำพระสั่งสอนขันติได้ขันแตก พ่อเคยพูดเสมอว่า อย่าไปยึดติดกับความดัง มันมีวันลดมีวันจางไป พี่นางไม่อาจจะรู้ได้ว่าเพลงอะไรมันเป็นเพลงอะไรที่เขาร้องทุกวันนี้ ว่าเขาไม่ได้ เพราะมันเป็นยุคของเรา เราก็ฟังนะ โลกมันก้าวกระโดด ตลอดชีวิตการเป็นนักร้อง เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทั่วฟ้าเมืองไทย มาเกือบสามทศวรรษ เงิน ห้าสิบ ล้าน มีแน่นอน แต่ก็ไม่เคยคิดทั้งชีวิต ติดดิน อัปเกรดตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม เงินเก็บไม่ประมาทคิดอยู่เสมอว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ในการใช้ชีวิต บางคนก็บอกว่า แบบนี้สบาย ฉันจะทำแบบนี้ ฉันจะทำแบบนั้น แต่ส่วนตัวของพี่นางก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตดีที่สุด มีน้อยเราใช้น้อย มีมากเราเก็บ เอาที่พอเพียง นี่เป็นคำกล่าวจากพี่ศิริพร อำไพพงษ์ค่ะ